สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show วันนี้นะคะ เมย์จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับ1เมนูที่มีส่วนผสมของใบกัญชา เอ๊ะ แต่เมนูที่มีใบกัญชา จะสามารถทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างนั้น วันนี้เรามีกูรูค่ะ กับคุณไม้ผู้จัดการร้านจากทางเขียวไก่กา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมี1เมนูที่สามารถใช้ใบกัญชาเป็นหนึ่งในส่วนประกอบได้
ครับผม
นั่นคือเมนูอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูยำใบกัญชากรอบนะครับ
ยำใบกัญชากรอบในการที่เราจะนำใบกัญชามาใช้ในเมนูอาหารอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ส่วนไหนบ้างคะ
ตอนนี้ที่เราสามารถใช้ในการประกอบอาหารได้นะครับจะเป็นส่วนของใบนะครับในส่วนของส่วนอื่นๆอย่างเช่นดอก
ค่ะ
หรือเมล็ดตอนนี้ยังไม่สามารถเอามานำไปใช้ทำอาหารได้
ค่ะ ซึ่งทางร้านเนี่ยในการทำเมนูที่มีส่วนผสมของใบกัญชาอันนี้เนี่ยเรามีการ
ครับผม
จัดมาอย่างดีแล้วว่าเหมาะสมใช่ไหมคะ
ครับก็ทางร้านได้มีการ ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่
อ๋อค่ะ
ให้อาหารของเราออกมาปลอดภัยครับผม
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไปทานที่ร้านเขียวไก่กานี้ก็สบายใจได้หายห่วงนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของการทำเมนูยำใบกัญชาในวันนี้กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง
ใช่
เริ่มแรกนี่เราควรจะทำอะไรก่อนดีคะ
เราเริ่มจากน้ำยำก่อนเลยครับผม
น้ำยำก่อนเลยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูการทำน้ำยำนะคะคลุกเคล้ากับตัววัตถุดิบอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาดูเลยค่ะ
ครับผม เริ่มจากน้ำยำสำเร็จรูปนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นน้ำพริกเผานะครับ
น้ำพริกเผา
น้ำกะทิครับ จากนั้นเราจะผสม3อย่างนี้ให้เข้ากันครับผม
โอเค ให้เข้ากันก่อนใช่ไหมคะอุ้ยไม่เคยเห็นน้ำยำใส่กะทิเลยอ่ะ
ใช่ครับมันจะเป็นน้ำยำแบบข้นๆครับผม
มัน จะทำให้เหมือนนัวมากขึ้นอย่างนี้ไหมคะกลมกล่อม
ครับ
โอเค
แล้วก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆตามลงไปนะครับหอมแดง
หอมแดง
พริกนะครับ เนื้อกุ้งนะครับ
กุ้ง นี่ถ้าทำอยู่บ้านนี่เมย์น่าจะใส่ทั้งกุ้งทั้ง
ใส่อย่างอื่นได้
ทุกอย่างที่เป็นอาหารทะเลรวมลงไป
นะครับแล้วก็ คลุกให้เข้ากันนะครับ
โอ้น่าทานค่ะ ก็คือตอนนี้ขั้นตอนของการทำตัวน้ำยำเนี่ยเสร็จแล้วถูกไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
น้ำยำเนี่ยทำไม่ยากค่ะเท่าที่ดูแต่ที่ยากเนี่ยการทอดใบกัญชาค่ะด้วยความที่เป็นใบกัญชานะคะอย่างที่เราเห็นกันดีว่าใบเขาก็จะมีความบางๆเดี๋ยวต้องให้คุณไม้เนี่ยแนะนำให้ดูแล้วว่าจะทอดใบกัญชายังไงให้ไม่ขาดให้เป็นรูปทรงแล้วก็ยังดูน่าทานอยู่นะคะ
ก็จะเป็น แป้ง ทอดสำเร็จรูปนะครับ
อันนี้เราใช้แป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้ง
แป้งทอดสำเร็จรูปเลยครับแป้งทอดกรอบครับผม
อ๋อ แป้งทอดกรอบ
ครับผมแล้วก็เป็นน้ำเปล่านะครับ ผสม ให้อาจจะเหลวหน่อยนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้มันเป็นเหมือนกับเทมปุระครับ
ค่ะโอเคค่ะตอนนี้เนี่ยคุณไม้ก็ได้คนตัวแป้งเนี่ยเข้าเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะไม่ได้เหนียวเนาะจะเหลวๆหน่อย
ครับก็จะออกเร็วๆประมาณ
พร้อมที่จะชุบใบกัญชาทอดแล้วนะคะมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะผู้ชมว่าเราจะชุบยังไงจะทอดยังไงตั้งเตากันได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยเตาเราใช้อุณหภูมิสูงไหมคะ
ก็สูงระดับหนึ่งครับเป็นของทอด
ใช้ไฟแรงหน่อย
ครับผม
และตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทอดใบกัญชากันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดจานนะคะแต่ก่อนอื่นอยากจะให้ดูค่ะว่าตัวใบกัญชาที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้ประมาณนี้นะคะดูกรอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมมาจัดจานเตรียมเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะคุณไม้
ครับผมก็จะเริ่มจากแป้งทอดกรอบนะครับวาง
เริ่มที่การนำแป้งทอดที่เรา ทอดไว้เมื่อสักครู่นะคะรองฐานด้านใต้ก่อนฟีลแบบว่าเวลาเราทานคู่กับน้ำยำก็ตักตัวแป้งทอดนี้เคี้ยวกรุบกรุบกรอบๆได้เลย
ได้ครับ
โอเคค่ะหลังจากนั้นเราก็จะทำการนะคะจัดตัวใบกัญชาเนี่ยลง
ครับ
จานของเราอันนี้ก็คือตกแต่งได้ตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยนะคะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าทางร้านเขียวไก่กาเนี่ยเขาก็จะมี ทอดไว้ให้เนี่ยจำนวนประมาณ6ใบใช่ไหมคะ
6ใบครับผม
ตอนนี้เราก็จัดใบกัญชาลงจานเนี่ยใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือตัว โรยหน้าใช่ไหมคะก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์กับ
ครับผม เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์จะได้แบบยังกรอบอยู่ด้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับยำใบกัญชากรอบมาฟังจากเสียงเมย์ก็รู้ว่าหน้าตาเนี่ยดูแล้วกรอบขนาดไหนน่าทานมากๆค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากทานยำใบกัญชากรอบแบบนี้นะคะไปทานได้เลยที่ร้านเขียวไก่กานะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะเราต้องย้ำเรื่องของการรับประทานตัวใบกัญชานิดนึงนะคะเด็กอายุต่ำกว่า
เดี๋ยว
20 ปีหรือว่าหญิงมีครรภ์มีบุตรนะคะให้นมบุตรเนี่ยก็ไม่ควรรับประทานนะคะแล้วก็ถ้าอยากทานแบบปลอดภัยนะคะมาทานได้ที่ร้านเขียวไก่กามีหลายเมนูมากๆเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณไมค์มากเลยนะคะ
นะครับ
ที่ได้มาแนะนำเมนูที่สามารถนำใบกัญชาเนี่ยมาทำทานได้ง่ายๆจริงๆทำที่บ้านก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะแต่ตอนนี้ เมย์ขอไปทานยำใบกัญชากรอบก่อนนะคะ